สวัสดีค่ะเด็กๆสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยผลไม้แสนอร่อยใช่ไหมคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของผลไม้ รู้จักกับผลไม้ ลักษณะรูปร่างแล้วก็ส่วนประกอบของผลไม้ไปแล้วนะคะ ส่วนวันนี้นะคะครูติ๊กก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ชนิดไหนๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ แล้วทีนี้วันนี้เลยค่ะ เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้กันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะ ไปเรียนรู้หรือยังคะแต่ว่าก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้นะคะครูติ๊กก็มีเพลงสนุกๆพร้อมที่จะให้เด็กๆเต้นด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังเพลงแล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาของประโยชน์ จากผลไม้กันเลยนะคะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
ประโยชน์นะคะของผลไม้กันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้คุณครูก็จะแยกประโยชน์ของผลไม้นะคะ ออกเป็นสีทั้งหมด 5 สีด้วยกันเริ่มจากสีเขียวนะคะ ก็จะมีกีวีองุ่นเขียว แอปเปิลเขียว ฝรั่ง และประโยชน์ของผลไม้สีเขียวนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ การย่อยในระบบย่อยอาหารของเรานะคะ แล้วก็จะสามารถถ่ายได้คล่องนะคะ ย่อยง่ายไม่ปวดท้อง และยังสามารถต้านมะเร็งได้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นผลไม้สีแดงนะคะ ผลไม้สีแดงวันนี้คุณครูนำอะไรมาให้ดูบ้างนะ แอปเปิลแดง สตรอเบอรี่ แตงโม เชอรี่ และทับทิมนะคะ โอ้โห ผลไม้สีแดงนะคะ ก็จะมีไลโคปีนนะคะ ก็จะเป็นส่วนที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระ ก็คือจะทำให้ผิวหนังนะคะของเราไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ แล้วก็ลดไขมันนะคะ ลดริ้วรอย แล้วก็สามารถช่วยชะลอวัยนะคะ ก็คือไม่ทำให้เราแก่นั่นเอง ต่อไปเป็นผลไม้สีม่วง หรือว่าสีน้ำเงินอมม่วงนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ ก็คือองุ่นนะคะ มีลูกพรุน มีบลูเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มีลูกหว้า โอ้โห ผลไม้หน้าตา อาจจะมีคุ้นบ้างและไม่คุ้นบ้างนะคะ เป็นผลไม้ที่มีในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะ ผลไม้เหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดอัตราการเกิดโรคหัวใจก็จะช่วยลดการเกิดโรคหัวใจได้นะคะ ช่วยยับยั้งอาหารที่เป็นพิษ ก็คือทำให้เราเนี่ยไม่เกิดอาการที่อาหารเป็นพิษนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงเส้นผมให้เงางามด้วยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลไม้สีส้มหรือว่าสีเหลืองนะคะ ไปดูกันสิคะว่ามีอะไรบ้าง แคนตาลูป ลูกพลับ มะปราง ส้ม เสาวรส และสับปะรดนะคะ โอ้โห ผลไม้น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ ผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีส้มนะคะ ก็จะช่วยลดคอเลสเตอรอลนะคะ ก็คือไขมันส่วนเกินที่ร่างกายไม่ได้ต้องการนะคะ ลดอาการไขมันอุดตันนะคะ บำรุงดวงตา บำรุงส่วนต่างๆในร่างกายได้ด้วยล่ะค่ะ ต่อไปนะคะเป็นผลไม้สีขาวหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ก็จะมี เงาะ ลิ้นจี่ กล้วย สาลี่ ลำไย ลองกองนะคะ โอ้โห ผลไม้เหล่านี้นะคะ ถึงเปลือกจะเป็นสีคนละสีนะคะ แต่เราไม่ได้ทานเปลือกนะคะ เราทานเนื้อด้านใน เราจึงเรียกว่า ผลไม้ที่มีสีขาวหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ และผลไม้เหล่านี้นะคะ ก็จะช่วยลดอาการอักเสบ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ จะช่วยควบคุมน้ำตาลได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ารสชาติหวานของผลไม้เหล่านี้ไม่ทำให้เกิดอันตรายกับร่างกายของเรานะคะ และวันนี้เราได้เรียนรู้นะคะในเรื่องประโยชน์ของผลไม้กันไปแล้วนะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วย เด็กๆทุกคนยืนขึ้นเลยค่ะ ยืนขึ้นเลยค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย ถ้าพร้อมแล้ว แสดงท่าทางนะคะ เต้นประกอบเพลงที่คุณครูจะเปิดให้ได้เลยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทั้งเนื้อหาของประโยชน์จากผลไม้แล้วก็เต้นเพลงสนุกๆ เด็กๆ สนุกไหมคะครูติ๊กหวังว่าเด็กๆจะสนุกนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันวันนี้ครูติ๊กมีใบงานนะคะ ให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันเลยค่ะ
ใบงานกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้น ภาพกับเงาของผลไม้ให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย